ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเมญ่านะคะ คัดบอลแซ่บๆนะคะ ทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลเต็ง ทีเด็ดบอลเต็งเนาะประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ สองห้าหกห้า นี่เองเนาะสำหรับใครนะคะหรือสมาชิกท่านใดเนี่ยนะคะที่เป็นสายบอลอยู่แล้วเนี่ยหรือเป็น เอฟ ซี ของเมญ่าอยู่แล้วเนี่ยฟังนิดนึงนะคะฝากกดถูกใจกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจดีๆให้เมญ่าได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะเมญ่าจะได้มีกำลังใจนะคะหยิบทีเด็ดนะคะมาแจกฟรีๆบนหน้า YouTube แบบนี้วันละสามคู่ด้วยกัน หรืออยากได้นอกเหนืออะไรยังไงนะคะก็สามารถทักไลน์ add ไลน์นะคะที่โชว์มาได้เลยเนาะ แอท เอ็ม อี วาย เอ หนึ่ง แปด นะคะบอกเลยนะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะแล้วก็ไม่เอ่อมีนอกเหนือนะคะมากกว่าในหน้า YouTube แน่นอนก็ในกลุ่ม วี พี แล้วก็จะมีแจกให้ในไลน์แอดด้วยนะคะอ่ะมาดูนะคะก่อนที่ วันนี้เนี่ยนะคะเมญ่าจะไปวิเคราะห์เนาะขอไปรายงานนะคะสำหรับทีเด็ดเมื่อวานนี้เนาะที่เมญ่าให้ไปนะคะสามตัวสามคู่เนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็จะมีสรุปให้ในหน้าเพจ Facebook นั่นเองนะคะก็ไปตามได้เลยเนาะนะคะพิมพ์เหมือนในหน้า YouTube เลยเมญ่าบอลคัดเน้นนะคะมีกิจกรรมดีๆอะไรยังไงเนี่ยนะคะก็ เมญ่าก็จะมีทิ้งไว้ให้ในหน้าเพจนะคะโพสทิ้งไว้ในหน้าเพจเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่เมญ่าให้ไปสามตัวสามคู่เนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าแซ่บๆกันไปนะคะสำหรับเมื่อวานนี้เนาะเนี่ยเป็นศึกบราซิลซีรีเอนะคะทั้งหมดสามคู่สามตัวเนี่ยนะคะคู่แรกก็ชนะไป สี่ศูนย์ กินเต็มและคู่ที่สองเนี่ยนะคะโคริเทียนเนี่ยค่ะชนะไป สามหนึ่ง กินเต็มแล้วก็ซานโตสเนี่ยคู่ วี ไอ พี เนี่ยเมื่อวานนี้นะคะชนะไป สองศูนย์ ก็กินเต็มไปนะคะสำหรับใครนะที่ตามหน้า YouTube เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็ดีใจด้วยนะก็แซ่บๆกันไปนะคะวันนี้ก็คัดมาให้เน้นๆเหมือนเดิมเหมือนทุกๆวันอย่างแน่นอนอ่ะนะคะมันก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะฝากกดถูกใจนิดนึงเนาะนะคะเพื่อนท่านเองเนี่ยนะคะก็จะไม่พลาดนะคะที่เด็ดดีๆโดนๆข่าวสารดีๆมากมายเนี่ยนะคะมีนะบอกเลยว่ามีนะคะดูหนังฟรีตลอดชีวิตกันไปเลยนะคะบอกเลยนะแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆนั่นเองนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะก็มาดูได้เลยที่หน้าเพจ อ่ามาดูเนี่ยสามตัวสามคู่ที่วันนี้เนี่ยเมญ่าหยิบมาฝากเลยนะคะ อ่าสามคู่เนี่ยที่เมญ่าหยิบมาฝากเลยเนาะคู่แรกนะคะคู่แรกเนี่ยนะคะก็เป็น ฟุตบอลหญิงนะคะชิงแชมป์ยุโรปนั่นเองเนาะนะคะวันนี้นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเยอรมนีนะคะพบกับออสเตรียนะคะก็เตะกันเวลาตีสองตรงนะคะสำหรับคู่แรกและคู่ที่สองเลยนะคะเป็นศึกบราซิลซีรีเอนั่นเองนะเป็นคู่ระหว่างนะคะคุยาบ้าเนี่ยค่ะพบกับอัตเลติโกมิเนโรและคู่ที่สามเลยคู่ วี ไอ พี คู่ วี ไอ พี นี้นะคะก็จะเป็นอ่าอเมริกัน อเมริกามิเนโรเนี่ยพบกับพัสไมรัสนั่นเองนะคะสำหรับคู่ วี พี เดี๋ยวมาดูฟอร์มหรือสถิตินะคะของคู่แรกกันก่อนเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ คู่แรกของฟุตบอลหญิงนั่นเองนะคะ จากนะคะในนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาเนี่ยก็เป็นสองนัดสองแมตช์เลยนะคะที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาเนี่ยก็จะเป็นเยอรมนีเนี่ยนะคะชนะจบไปได้สวยๆเลย สามหนึ่ง สี่สอง และเป็นเกมในบ้านด้วยเนี่ยนะคะเป็นเกมในบ้านทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่ สองนัดสองแมตช์เท่านั้นเองนะคะมาดูฟอร์มดีกว่า ฟอร์มเวลานี้เนี่ยของทางด้านเยอรมนีเนี่ยนะคะเยอรมนีเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะถือว่าสะดุดแพ้มาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นให้กับทางเซอร์เบียนะคะเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนสี่ของปีนี้เลยเนี่ยนะคะในนัดล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสองเนาะก็เป็นเยอรมนีนะคะชนะจบเนี่ยฟินแลนด์มาได้สามประตูต่อศูนย์เลยนะคะยิงถล่มมาเลยนะถือว่ากับเกมเนี่ยนะคะ โดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆสะดุดแพ้มาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นกับหกเกมมองโดยรวมแล้วนะคะมองว่าน่าไว้ใจน่าลงทุนได้เลยนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูของทางด้านทีมเยือนทางด้านทีมเยือนเองอย่างออสเตรียนี่ค่ะ ออสเตรียนี้นะคะหกเกม หกเกมเนี่ยนะคะก็เป็นการชนะมาสี่เสมออ่าเสมอไม่มีเนาะแล้วก็แพ้มาสองนัดนะคะแพ้ให้กับอังกฤษแล้วก็แพ้ให้กับเดนมาร์กนั่นเองในนัดล่าสุดจะเป็นเมื่อวันที่สิบหกเดือนเจ็ดนะคะออสเตรียเนี่ยนะคะก็ชนะนะคะนอร์เวย์มาได้เนาะนะคะหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นกันรวมเร็วเอ่อรวมๆแล้วเนี่ยก็มองว่าไม่ได้ขี้ลงขี้เรนะนะคะมองว่าไม่ได้ขี้ลงขี้เรอะไรแต่มาดูตารางคะแนนลีกตารางคะแนนในลีกสำหรับสองคู่นี้ ออสเตรียเนี่ยนะคะออสเตรียหญิงเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม A เนาะเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ย มีอยู่หกแต้มด้วยกันส่วนทางด้านเยอรมนี นะคะอยู่ กลุ่ม B นะคะก็มีอยู่เก้าแต้มถือว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะคะแนนก็ยังห่างกันอยู่สามนัดสามแมตช์แบบนี้ด้วยนะคะมองแล้วเนี่ยนะคะโดยรวมเนี่ยมองกับเกมโดยรวมของทั้งคู่เลยเนี่ยนะคะฟอร์มโดยรวมมองว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันเท่าไหร่นะคะวันนี้เนี่ยเรทเกมเนี่ยนะคะ วันนี้เรทเกมเนี่ยที่เปิดมาให้ค่อนข้างแพงสักนิดนึงเนาะในเรทเกมเนี่ย หนึ่งจุดห้า นะคะถือว่าค่อนข้างแพงนะคะถือว่าค่อนข้างแพงเลยแหละนะแต่ถามว่าฟอร์มสำหรับคู่นี้วันนี้เนี่ยฟอร์มถือว่าสูสีดูดีกันเลยแต่ถ้ามองกันจริงๆเนี่ยจะมองว่าเป็นทางด้านเยอรมนีเนี่ยนะคะที่ดูดีกว่าที่ดูดีกว่าในทุก ทุกรายการเนี่ยนะคะและยิ่งเป็นเกมในบ้านถือว่ามาดีมากๆและถ้าย้อนจากสถิติที่ทั้งคู่เคยเจอกันมานะคะก็เคยเจอกันมาแค่สองนัดสองแมตช์เองก็ถือว่าหลายปีแล้วนะคะปี สองพันสิบหก กับปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็เป็นทางด้านเยอรมนีเนี่ยที่ทำได้ดีนะคะและวันนี้เนี่ยได้เล่นกับเกมในบ้านวันนี้ด้วยเนี่ยนะคะมองแล้วว่า วันนี้เนี่ยนะคะเยอรมนีก็ไม่น่าพลาดเนาะนะคะก็เพื่อที่จะเก็บ สะสมแต้มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้เนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยขอฟันธงนะหรือเลือกจิ้มเลยแล้วกันนะคะไปที่ทางด้านเยอรมนีที่เรทเกม หนึ่งจุดห้า เลยสำหรับคืนนี้ชอบจากกระส่วนนะคะไม่ว่ากันเนาะบนกลมอะไรมันเกิดขึ้นได้เสมออย่างที่บอกไปนะคะเดี๋ยวไปต่อคู่ที่สองเลยนะคะเป็นศึกบราซิลซีรีส์บีนั่นเองเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยนะคะเดี๋ยวเมญ่าจะสรุปไว้ให้ท้ายคลิปใต้คลิปนะคะทุกๆวันเหมือนเดิมนะคะอ่ะ มาตอนคู่ที่สองนะคะมาตอนคู่ที่สองเลยจากสถิติที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะก็จะเป็นอัตเลติโกมิเนโรเนี่ยนะคะชนะจบไปที่ สองหนึ่ง แล้วก็มีอีกหนึ่งนัดนะคะก็เป็นอัตเลติโกมิเนโรชนะจบไปหนึ่งนัดนะคะเป็นทั้งเกมนอกบ้านและในบ้านเคยเจอกันมาแค่สองนัดสองแมตช์อ่านะคะมาดูของทางด้านทีมเจ้าบ้านก่อนหกนัดหกเกมเป็นยังไง อ่ะหกเกม หกเกมเลยเนี่ยนะคะของกุยาบ้าเนี่ยกุยาบ้าเนี่ยนะคะก็เป็นการชนะมาสองเสมอหนึ่งแพ้สามโดยรวมเมญ่ายังมองว่ายังไม่น่าไว้ใจแต่ก็มองว่าไม่ได้ขี้ลงขี้เหร่อะไรในนัดล่าสุดเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดของ เนี่ยเดือนเนี้ยนะคะก็กุยาบ้าเนี่ยนะคะกุยาบ้าก็แพ้ต่อพัสไมรัสมาด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังมองว่า อืมยังไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่เนาะหกเกมก็ชนะมาเพียงแค่สองนัดเท่านั้นแบบนี้นะคะและมาดูของทางด้านทีมเยือน ของทางด้านทีมเยือนเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้าง อัตเลติโกมิไนโรอัตเลติโกมิไนโรเองเนี่ยนะคะหกเกมของนั้นหกแมตช์นะคะก็สะดุดแพ้มาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นให้กับทางด้านฟลาเมโกมานะคะที่สองประตูต่อศูนย์แต่ในนัดล่าสุดเนี่ยนะคะก็ชนะนะคะโบตาโบโกมาได้เนาะนะคะหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบนี้โดยรวมก็ถือว่ามองว่าขี้ลงเอ่อขี้ลงขี้เหร่ไหมไม่นะหกเกมเนี่ยสะดุดแพ้มาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นโดยรวมถือว่ามองว่าไว้ใจมากกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านเมื่อกี้นี้มากเลยเนาะเนี่ยค่ะกับเกมก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่แต่มาดูตารางคะแนนในลีกนะ ทีมอันดับที่สองรองจากฝูงลีกอย่างพัสไมรัสเนี่ยนะคืออัตเลติโกมิเนโรนั่นเองเนาะตอนนี้เนี่ยมีอยู่สามสิบเอ็ดแต้มด้วยกัน ส่วนกุยาบ้าโอ้โหเนี่ยรองบ๊วยเลยนะตอนนี้มีอยู่สิบเก้าแต้มด้วยกันถือว่า คะแนนเนี่ยนะคะคะแนนของทั้งคู่เนี่ยยัง แตกต่างกันเห็นได้ชัดเจนและอันดับเนี่ยนะคะก็ยังแตกต่างกันเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะหัวตารางนะคะมาเจอกับเกือบรองบ๊วยนะคะของตารางในลีกแบบนี้เนี่ยมองแล้วเนี่ยนะคะวันนี้กับเรทเกมเนาะ วันนี้เนี่ยกับเรทเกมเนี่ยนะคะที่เขาเปิดมาให้ ทางด้านนะคะอัตเลติโกมิเนโรเนี่ยที่เรทเกมเนี่ย ศูนย์จุดห้า วันนี้เนี่ยมองว่าไม่ได้แพงอะไรถ้าเทียบฟอร์มที่ทั้งคู่เนี่ยเวลานี้ก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยนะคะก็ มาดีแหละนะคะมาดีแต่มองว่าเป็นทางด้าน ทีมเยือนเองเนี่ยมองว่าดูดีกว่าเห็นได้ชัดเจนนะคะถึงแม้ว่าเจ้าบ้านเองเนาะจะเน้นเสมอไปหน่อยนะคะกับเกมเนี่ยจะเน้นเสมอไปหน่อยนั่นเองเนาะนะคะ แต่ก็มองว่าไม่ได้ขี้เรนะเออมองว่าไม่ได้ขี้เรทีมเยือนเองเนี่ยนะคะก็ฟอร์มเนี่ยแปดเก้าเกมวันนี้เนาะก็สรุปแพ้มาเพียงแค่นัดเดียวถือว่ามาดีเลยแหละนะคะดังนั้นวันนี้เรทเกมเนี่ยที่เปิดมาให้ทางด้านเอ่อทีมเยือนนะอย่างอัตเลติโกมิเนโรวันนี้นะดังนั้นวันนี้เนี่ยเขามองแล้วว่าเนี่ยนะคะก็ไม่แปลกนะที่เขาเปิดมาเพราะว่าฟอร์มไหนที่เวลานี้นะดูดีและจากที่เคยเจอกันมาและจากที่เคยเจอกันมาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วอ่ะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็เป็นแอตเลติโกมิเนโรเนี่ยนะคะชนะจบมาได้สวยๆเลยเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือในบ้านเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยแบบนี้นะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยเมญ่าจึงขอเลือกจิ้มหรือเลือกฟันธงเลยแล้วกันนะคะไปทางด้านทีมอัตเลติโกมิเนโรที่เรทเกม ศูนย์จุดห้า เลยสำหรับนี้นะคะหัวตารางมาเจอกับท้ายตารางแบบนี้เนี่ยยังไงก็นะจัดไปอย่างแน่นอนอัตเลติโกมิเนโรเพื่อสะสมแต้มแล้วก็เพื่อรักษาอันดับนะคะรองเอ่อรองจากฝูงลีกของตัวเองไว้เหมือนกันเนาะนะคะฟันธงเลยแล้วกันนะคะอัตเลติโกมิเนโรไปเลยจ้านะคะฝากไว้ด้วยละกันใครอยากได้อะไรหนึ่งยังไงเพิ่มเติมนะคะก็สามารถทักไลน์ add ไลน์นะคะมาคุยกับเมญ่าเป็นการส่วนตัวได้เลยนะที่ แอท เอ็ม อี วาย เอ หนึ่งแปดนั่นเองเนาะอ่ะไปต่อคู่ วี ไอ พี เนี่ยค่ะคู่ วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี เลยเนี่ยค่ะ สำหรับคู่ วี ไอ พี เนี่ยนะคะคู่ วี ไอ พี เลย อ่ะมา จากสถิติที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาเนี่ยค่ะจากสถิติที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาเลยอ่ะสักครู่หนึ่ง ฟึบฟึบโอ้ยปากกามันเป็นอะไรเนี่ยอ่ะ นะคะสงสัยถ่านจะหมดนะเออนะคะจากปีที่แล้วเลยเนี่ยนะคะก็จะเป็นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะก็ ทั้งคู่เนี่ยนะคะเคยเจอกันมาแค่สองนัดสองแมตช์ด้วยกันนะคะสองนัดสองแมตช์ด้วยกันเนาะก็จะเป็น อ่า อเมริกาโน่เนี่ยนะคะอเมริ อเมริกามิไนโรเออชนะจบมาที่ สองหนึ่ง แล้วก็เป็นพัสไมรัสนะคะชนะจบที่ สองหนึ่ง ทั้งคู่เนี่ยนะคะถ้าสังเกตเห็นเลยเนี่ยเนาะก็มองแค่สองนัดสองแมตช์เนี่ยนะคะก็จะเล่นมีบ้านใครบ้านมันนะคะสลับกันแพ้กันชนะไปนั่นเองเนาะนะคะอ่ะ เดี๋ยวมาต่อ เพิ่มเพิ่มอ่ะสักครู่หนึ่ง ปากกาหน้าฐานจะหมดนะ มาเลยอ่านี่เลยนะคะมาดูฟอร์มหกนัดหกแมตช์เนี่ยนะคะของทั้งคู่ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะหกแมตช์หกแมตช์โอ้ยปากกาฉัน นะคะทั้งคู่เนี่ยนะคะอเมริกาอเมริกามิไนโรเนี่ยนะคะก็ฟอร์มเนี่ยโดยรวมหกเกมของนัดหกแมตช์เนาะก็ การชนะมาสามแพ้สามนะคะในนัดล่าสุดจะเป็นเมื่อวันที่สิบแปดเดือนเจ็ดนั่นเองเนาะก็แพ้ต่อนะคะบากันติโน่เนี่ยมาสามประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะคะแล้วก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยก็กับเกมเนี่ยก็ยังมองว่าไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะเกมข้างหลังก็ ชนะแพ้ต่อเกมด้วยเช่นเดียวกันนะคะชนะแพ้เกมต่อเกมอ่ะมาดูของทางด้านทีมเยือน ของทางด้านทีมเยือนเองเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะของพัสไมรัสพัสไมรัสเนี่ยหกเกม หกเกมเนี่ยเมญ่ามองแล้วเนี่ยโดยรวมนะนะคะฟอร์มโดยรวมเนี่ยสะดุดแพ้มาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะคะก็ สะดุดแพ้เนี่ยให้กับทางอัตเลติโกพานาเรนเซ่เนี่ยนะคะสองประตูต่อหนึ่งนอกนั้นเนี่ยนะคะกับสี่เกมหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะคะในนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะนะคะคุยาบ้ามาได้เนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยรวมถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะกับฟอร์มเนี่ยหกนัดหลังเนี่ยนะคะถือว่าทำได้ดีและมาดูอ่านะคะสำหรับคู่นี้ จ่าฝูงลีกอย่างพัสไมรัสเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยเนาะมีอยู่สามสิบสามแต้มด้วยกันนะคะมีอยู่สามสิบสามแต้มด้วยกันและส่วนทางด้านอัตเลติโกมิเนโรเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยมีอยู่ สิบแปดแต้มอืมปากกาฐานจะหมดมั้งเนี่ยอืมนะคะ มีอยู่สิบแปดแต้มด้วยกันนะคะสำหรับคู่นี้มองแล้วเนี่ยนะคะถือว่าอันดับเนี่ยนะคะ ถือว่าอันดับของทั้งคู่เนี่ยก็ยัง เอ่อ ห่างกันนะคะทีมหัวตารางกับท้ายตารางเนี่ยมาเจอกันแบบนี้เนี่ยนะคะมองแล้วว่าเขามองแล้วว่ากับเรทเกมเนี่ยที่วันนี้เนี่ยเปิดมาในเรทครึ่งลูกวันนี้เนี่ยนะคะเขามองแล้วว่า ยังไงเนี่ยนะคะก็เป็นทางด้านพัสไมรัสเนี่ยนะคะที่มองว่าดูที่น่าลงทุนมากกว่าเนาะกับเรทเกมเนี่ยที่วันนี้เปิดมาแค่ครึ่งลูกวันนี้เนี่ยนะคะ ก็ไม่แปลกหรอกที่เขาเปิดมาให้ทางด้านเอ่อ ทีมนะคะทีมเยือนเนี่ยนะคะที่ร้อนแรงมากและยิ่งเป็นเกมในบ้าน แปดเก้า เกมวันนี้เนี่ยนะคะก็สุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวแต่เป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านเนี่ยนะคะก็ ไม่ได้แย่นะฟอร์มพักหลังอันนี้นะถือว่าดูดีนะคะแต่ก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะยัง อัตเลติโกมิไนโรอเมริกามิไนโรนะคะต้องขออภัยด้วยนะถ้าแบบ อ่านอ่านสลับกันนะคะอ่านสลับกันเออนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะก็ขออยู่จ่าฝูงแล้วกันเนาะนะคะขออยู่ทางด้านทีมจ่าฝูงเนี่ยอย่างพัสไมรัสไปแล้วกันเนาะที่เรทราคานะคะ ศูนย์จุดห้า เลยในเวลานี้เนาะนะคะชอบจากกระส่วนนะคะไม่ว่ากันนะบอลกลมอะไรมันเกิดขึ้นได้เสมออย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็จากสถิติที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาเนี้ยนะคะก็ทั้งคู่เนี่ยก็ ยังไงอ่ะ ก็ทำได้ไม่เลวนะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็สลับกันแพ้กันชนะมาด้วยเนาะดังนั้นเนี่ยวันนี้เรทเกมที่เปิดมาให้ทางด้านอย่างที่บอกไปเนี่ยพัสไมรัสที่เรทเกมแค่ ศูนย์จุดห้า วันนี้มองแล้วเนี่ยฟอร์มเนี่ยดูดีกว่านะคะดูดีกว่าอย่างอเมริกา อเมริกามิเนโรด้วยซ้ำเนี่ยนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยขอเลือกจิ้มหรือเลือกลงทุนเลยนะทีมเยือนพัสไมรัสนะ ศูนย์จุดห้า เลยนะคะอ่ะ ก็สรุปให้เลยแล้วกันเนี่ยค่ะสำหรับสามคู่วันนี้เนาะคู่แรกเนี่ยนะคะก็ เป็นฟุตบอลหญิงเนาะเนี่ยค่ะเป็นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เนี่ยค่ะแห่งยุโรปนั่นเองเนาะก็ เลือกเชียร์นะคะทางด้านเยอรมนีไปที่เรทเกม หนึ่งจุดห้า และคู่ที่สองเลยนะคะเมญ่าเลือกเชียร์นะคะอเลติโกมิเนโรที่เรทเกม ศูนย์จุดห้า และคู่ที่สามคู่ วี พี นะคะพัสไมรัสนะคะที่เรทเกม ศูนย์จุดห้า เลยสำหรับคืนนี้นะคะชอบจากกระสวนในทุกเมื่อนะคะสำหรับ ฟุตบอลที่ให้ไปทีเด็ดที่ให้ไปเนี่ยนะคะสำหรับที่ ที่มาวิเคราะห์บอลเต็งบอลสเต็ปเนี่ยค่ะเป็นทีเด็ดบอลเต็งอะไรเนี่ยนะคะก็สามารถเลือกหยิบใส่ได้เลยใครที่เป็นสายสเต็ปก็จัดสเต็ปใครที่เป็นบอลเต็งก็จัดเต็งนะคะเอาที่ท่านถนัดเอาคุยท่านชอบนั่นเองทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่ผลประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะคะฝากไปด้วยแล้วกันอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ใครอยากได้ลีกไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมสามารถทักไลน์แอดไลน์มาคุยกับเมญ่าเป็นการส่วนตัวได้เลยนะที่ แอท เอ็ม อี วาย เอ หนึ่ง แปด มีแอดนำหน้าด้วยนะที่สำคัญบอกเลยนะคะมีแจกตัวฟรีๆแน่นอนนะนอกเหนือใน YouTube และเด็ดดวงพวงมณีมากกว่านั้นก็คือในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เลยนะก็ฝากไปด้วยละกันเนี่ยก็ใครที่ฟังคลิปเมญ่าจนจบก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกับการลงทุนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ